แอบส่องวันว่างๆของสาวๆแบล็คพิงค์กันนะคะ โอ้โห นอกจากน้องลิซ่าค่ะ เธอจะควงพี่จีซูไปกินข้าวด้วยกันแล้ว เธอค่ะยังว่างไปเดินเล่น แล้วก็แชะรูปถ่ายภาพกับโรเซ่กลับมาให้กับเราได้ดูกันอีกด้วยนะคะ หลังจากที่ได้หยุดพักกันค่ะ ก่อนที่จะไปเล่นคอนเสิร์ตต่อที่บาร์เซโลนาประเทศสเปนนะคะ นี่ค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะน้องลิซ่าค่ะ เธอมาอัพรูปสวยๆ อวดโมเมนต์หวานๆค่ะ ที่ควงโรเซ่นะคะ ออกไปเดินเล่นในใจกลางกรุงลอนดอนแบบนี้ซะด้วยค่ะคุณผู้ชมโอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ลุคนี้ต้องบอกว่าดีแบบตะโกนกันเลยทีเดียว สวยเท่อะชอบมากๆเลยเนาะ ดูหวานปนเท่ค่ะ มันดูเก๋อะพูดไม่ถูกเลยนะคะ เรียกว่าน่ารักจริงๆเลยค่ะ เห็นลุคลุคนี้แล้วแบบว้าวกันเลยทีเดียวเนาะ แล้วนี่ค่ะก็มีการถ่ายรูปนะ ทั้งด้านหน้าด้านในนะ ผัดกันแบบแอคชั่นอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เลิศมากๆเลยค่ะ มันดีต่อใจจริงๆเลยนะคะ ที่ได้เห็นสาวๆแบล็คพิงค์ค่ะ เขามาอวดโมเมนต์หวานๆนะ ออกไปเที่ยวเล่นในวันพักผ่อนวันว่างๆแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ เมื่อร้านปิ้งย่างอาหารเกาหลีนะคะที่ลอนดอนค่ะ เขาก็มีการมาโพสต์ลายเซ็นนะของน้องลิซ่าแล้วก็พี่จีซูด้วยค่ะ แสดงว่าสองคนนี้นะคะ แอบย่องนะคะไปทานข้าวด้วยกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมอ่ะแอดก็เอาบรรยากาศภายในร้านเอามาฝากให้ดูด้วยเลยละกันนะ เผื่อใครที่แวะไปแถวลอนดอนนะ แล้วก็มีโอกาสค่ะ จะได้ไปตามรอยของสาวๆแบล็คพิงค์ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ชื่อร้านก็อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ส่วนเมื่อคืนนี้ค่ะ พี่จีซูกับเจนนี่ค่ะ มีการมาอัพรูปภาพใหม่ๆให้กับบลิงได้ดูด้วยนะคะ ก็เป็นโมเมนต์ตอนที่พวกเธอเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ลอนดอนนี่แหละค่ะ เรียกว่าก็มีหลายโมเมนต์มากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่วายค่ะที่ยายเกียวค่ะจะมีแอบขายของด้วยนิดหนึ่งเนาะ ก็แม่ค้านะคะ ก็ตะเวนทัวร์คอนเสิร์ตไปด้วยค่ะ ขายของไปด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะคะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวใหม่ๆมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า